สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดในราศี พิจิกนะครับและก็มีลัคนาพิจิกร่วมด้วยนะครับ ผู้ที่เกิดในราศี พิจิกนะครับก็คือผู้ที่ เกิดช่วงระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 14 มกราคม ขออภัยครับในถึงวันที่15 ธันวาคมนะครับเกิดช่วงระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ 16 พฤศจิกายนถึงวันที่ 15 ธันวาคมของทุกๆปีนะครับก็จะเป็นชาวราศี พิจิกนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณการกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับขอบคุณในการ ให้กำลังใจกับผมด้วยดีเสมอมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ ดวงของชาวราศี พิจิกนะครับเป็นดวงช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายนนี้นะครับก็เป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับจะใช้ไพ่ยิปซีจำนวน 10 ใบในการเปิดอ่านนะครับก็เป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นความ เชื่อส่วนบุคคลนะครับจึงอาจจะมี คำพยากรณ์ที่อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับเพราะฉะนั้นพิจารณา ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับรับเอาแต่พลังงานบวกพลังงาน ดีๆเป็นพลังใจเป็นกำลังใจเป็นแนวทางให้กับท่านเท่านั้นก็พอนะครับ ในทุกๆเช้านะครับตื่นขึ้นมาด้วยความสดใสมียิ้มมีรักให้กับตัวเองนะครับแล้วก็ เป็นการสร้างพลังบวกที่ดีๆก็จะทำให้การเดินชีวิตของท่านนั้นก็จะทำให้ไปสู่ความสุขสดใสได้ดีนะครับหากดวงก็เป็นส่วนประกอบ คำพยากรณ์เป็นส่วนประกอบเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่จะกำหนดทิศทางการดำเนินชีวิตของท่านก็คือตัวของท่านเองนะครับเพราะฉะนั้นใช้ความรอบคอบ จิตใจของท่านเป็นหลักในการที่จะตัดสินใจอะไรออกไปนะครับ ก็ขอให้มีแต่ชีวิตสดใสนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศี พิจิกและก็ลัคนาพิจิกร่วมด้วยนั้นเกี่ยวกับการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับจะเป็นไปในทิศทางใดในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ชาวราศี พิจิกและก็ลัคนาพิจิกนะครับดวงช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายนพุทธศักราช 2566 นี้นะครับ Two of Pentacles นะครับในการที่จะรับมือกับสถานการณ์ในการที่จะต้องปรับสมดุลให้เกิดขึ้นนะครับให้เกิดความเหมาะสมที่ดีต่อไปนะครับไม่ว่าในเรื่องของการงานการเงินและก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของความรักด้วยนะครับที่ช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้อาจจะต้องมีการปรับสมดุลนะครับที่จะต้องรับมือกับสถานการณ์ที่มีเข้ามาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่จะต้องใช้ความพยายามนะครับ พอสมควรนะครับที่อาจจะทำให้ท่านต้องเหนื่อยสักหน่อยนะครับ Justice นะครับอย่างไรก็ตามก็จะเกิดสิ่งดีๆเกิดสิ่งเหมาะสมขึ้นกับท่านนะครับการที่จะรับมือปรับสมดุลก็จะเกิดขึ้นความยุติธรรมความถูกต้องความเหมาะสมนะครับก็จะเกิดขึ้นในกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ บางท่านก็จะมีในเรื่องของการที่จะเกี่ยวกับเอกสารตามกฎหมายที่จะมีเข้ามาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับการทำธุรกิจใดๆที่เกี่ยวกับการเงินนะครับก็จะ มีการทำสัญญาเซ็นสัญญากันเกิดขึ้นนะครับหรือมีการลงนามร่วมหุ้นลงทุนอะไรที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงนี้นะครับ Five of Cups ถ้วยนะครับในการที่จะ ไม่ เป็นไปดังใจบ้างกับหลายๆอย่างที่มีเข้ามานะครับมีทั้งความสำเร็จและก็ความไม่สำเร็จผสมผสานกันนะครับแต่ทุกความ ล้มเหลวหรือความไม่สมหวังนะครับก็จะเป็นสิ่งที่นำมาให้ท่านต้องกบต้องคิดนะครับถึง สิ่งที่เป็นสาเหตุของการล้มเหลวหรือสิ่งที่ไม่เกิดความสมหวังไม่เกิดความสำเร็จขึ้นนะครับก็ทำให้ท่านได้คิดเป็นแนวทางเป็นบทเรียนในการที่จะปรับปรุงแก้ไขต่อไปเพื่อที่จะให้เกิดความเหมาะสมต่อไป นะครับ แล้วก็มีการจบสิ้นกับสิ่งที่แย่ๆนะครับอะไรที่มัน ไม่ดีอะไรที่ไม่สร้างความเติบโตอะไรที่ไม่สร้างความสุขอะไรที่ไม่นำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับก็จะมีการจบสิ้นยุติลงนะครับมีแต่สิ่งเหมาะสมสิ่งที่ดีๆที่คู่ควร นะครับที่จะทำให้ชาวราศีพิจิกได้รับนะครับแล้วก็จาริออสนะครับการเปลี่ยนพยายามต่อสู้นะครับด้วยหัวใจนักรบนะครับที่ทำให้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกต้องฝ่าฟัน ในช่วงนี้นะครับก็ทำให้เกิดความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะครับบางคนก็จะมีในเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศนะครับไปรับ งานหรือว่าไปแก้ไขกับอุปสรรคปัญหาที่อาจจะเป็นธุรกิจหรือการงานของท่านที่อยู่ในต่างแดนต่างประเทศนะครับที่จะมีการเดินทางเกิดขึ้นในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับหรือบางท่านบางคนก็จะมีการทำธุรกิจที่เปิดขึ้นมาที่อาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของ อายวดยานยนต์ต่างๆนะครับที่ทำให้ธุรกิจของท่านเกิดขึ้นหรือมีการเติบโตก้าวหน้าต่อไปนะครับในอาชีพที่เกี่ยวกับยานยนต์ยวดยานต่างๆนะครับ แล้วก็ Five of Pentacles นะครับก็ช่วงนี้ ก็อาจจะมีในเรื่องของความทุลักทุเลพอสมควรนะครับที่จะสร้างปัญหาให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่จะต้องใช้ความเพียรพยายาม ในการที่จะปรับสมดุลให้เกิดความเหมาะสมขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามอุปสรรคปัญหาต่างๆที่มีเข้ามา ก็จะทำให้ท่านนั้นรับสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็สามารถที่จะก้าวผ่านไปได้ด้วยดีเกิดความเหมาะสมยุติธรรม ให้เกิดขึ้นกับท่านอย่างแน่นอนนะครับ หัวใจของท่านนั้นก็คือหัวใจนักรบนะครับในการที่จะแก้ไขอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เข้ามาเผชิญในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับอาจจะยุ่งยากสักเล็กน้อยแต่อย่างไรก็ตามก็สามารถที่จะก้าวผ่านไปได้ด้วยดีนะครับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกลัคนาพิจิกนะครับแล้วก็จะมีการทำธุรกิจร่วมหุ้นลงทุนมีการปรึกษาหารือกันนะครับในการที่จะวางแผนในการที่จะทำธุรกิจใดๆให้ไปสู่ความสำเร็จความเติบโตนะครับก็จะมีโอกาสดีๆในเรื่องของธุรกิจการค้าที่มีเข้ามานะครับผู้ที่ทำอาชีพในเรื่องของธุรกิจของท่านการค้าใดๆก็ตามนะครับก็ได้รับแรงสนับสนุนที่ดีนะครับช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับถ้าที่ผ่านมานั้น ท่านธุรกิจย่ำแย่เดินทางมาด้วยความทุลักทุเลนะครับการค้าการขายไม่เติบโตไม่ก้าวหน้านะครับบางทีการค้าการขายซบเซานะครับก็จะทำให้ท่านได้รับโอกาสดีๆนะครับเป็นช่วงเวลาที่จะพุ่งเป้าของยอดขายที่ เกิดความสดใสขึ้นสิ่งเหมาะสมคู่ควรกับท่านที่ควรจะเป็นนะครับลงทุนลงแรงเอาไว้ ก็จะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าแรงคุ้มค่าเงินที่ลงทุนนะครับถ้าที่ผ่านมาบางทีท่านทำงานเหนื่อยทำงานหนัก นะครับแต่ ลงทุนก็เยอะแต่ก็ไม่เกิดความสมหวังนะครับก็มี รายได้รายรับที่มีเข้ามานั้นก็บางทีก็น้อยกว่ากับสิ่งที่ลงทุนลงแรงลงไปนะครับก็ทำให้ทุลักทุเลที่ผ่านมานะครับเราพยายามประคับประคองมา ก็ทำให้ ธุรกิจของท่านนั้นก็ต้องเหนื่อยพอสมควรนะครับกับที่ผ่านมานะครับที่ต้องรับมือกับสถานการณ์ของ ความย่ำแย่นั้นนะครับต่อไปก็จะมีลูกค้ามากมายหรือผู้ที่เป็นผู้ติดตามผู้สนับสนุนผู้ใช้บริการของท่านนะครับก็จะเข้ามาสนับสนุนให้เกิด ผลในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นนะครับ ที่บางทีก็อาจจะทะลุเป้าตามที่ท่านคิดหวังเอาไว้ก็ได้นะครับแล้วก็ Ten of Cups 10 ถ้วยนะครับก็จะเกิดความมั่นคงเกิดความอบอุ่นที่ดีนะครับที่จะสร้างทำให้ ท่านได้รับสิ่งดีๆแล้วก็ครอบครัวนั้นเกิดความอบอุ่นที่ดีต่อไปนะครับหรืองานที่ทำอยู่กับการร่วมหุ้นลงทุนร่วมกับธุรกิจที่เป็นธุรกิจที่ร่วมกับ คนในครอบครัวนะครับก็เป็นไปในทิศทางที่ดีก็มีความมั่นคงก้าวหน้านะครับหรือใครที่ทำงานอยู่กับบ้านในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็จะเป็นโอกาสที่ดีๆที่จะสร้างความเติบโตให้กับท่านได้ด้วยดีนะครับแรงสนับสนุนจากคนในครอบครัวก็ได้รับแรงสนับสนุนที่ดีนะครับ และก็ไปสู่ความรุ่งเรืองมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับ Nine of Pentacles นะครับ9เหรียญทิศทางทางการเงินที่มีหลายช่องทางนะครับอะไรที่เคยยากจนอะไรที่เคยลำบากอะไรที่เคยขาดแคลนนะครับก็จะจบสิ้นลงนะครับและก็จะความมั่งคั่งเส้นทางทางการเงินก็จะเข้ามาแทนที่นะครับหลายๆช่องทางที่มีเข้ามาทำให้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกจะได้รับในช่วงนี้นะครับลงทุนลงแรงอะไรเอาไว้นะครับทุ่มเทแรงกายแรงใจของท่านก็จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ต่อไปนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีที่มีเข้ามานะครับการงานที่เติบโตสำเร็จก็จะสร้างค่าเม็ดเงินที่เข้ามาให้เกิดความเหมาะสมคู่ควรกับท่านชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกต่อไปนะครับการเปลี่ยนแปลงนะครับไพ่ใบที่10ที่เกิดขึ้นมาไพ่ใบสุดท้ายนะครับทุกอย่าง จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีให้กับท่านชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็มีการจบสิ้นนะครับกับสิ่งที่ท่านพยายามเปลี่ยนพยายามกอบด้วยความเหน็ดเหนื่อยที่ผ่านมานะครับ อะไรที่มันยุ่งยากลำบากที่รับมือกับสถานการณ์ที่ผ่านมาเหนื่อยพอสมควรนะครับบางทีมาแบบทุลักทุเลนะครับที่ชาวราศีพิจิกได้เผชิญนะครับแล้วก็มีสมหวังบ้างผิดหวังบ้างนะครับ ที่ผ่านมาบางทีก็อาจจะ มีผิดหวังมากกว่าความสมหวังนะครับก็ความผิดหวังนั้นจะเป็นบทเรียนให้กับท่านเป็นแนวทางให้กับท่านนะครับในการที่จะแก้ไขด้วยความเพียรพยายามต่อไปนะครับด้วยหัวใจนักรบด้วยหัวใจที่กล้าแกร่งของท่านนะครับก็จะทำให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเปลี่ยนแปลงเข้ามาก็ได้รับโอกาสดีๆนะครับสิ่งที่เหมาะสมคู่ควรกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกก็จะเกิดขึ้นนะครับ ธุรกิจได้รับการสนับสนุนได้รับการอุปถัมภ์จากผู้เป็นใช้บริการผู้เป็นลูกค้านะครับก็ทำให้การงานธุรกิจของท่านนั้นเติบโต นะครับทำให้สู่ความมั่งคั่งที่ดีนะครับก็จะทำให้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกได้รับในช่วงนี้นะครับ เส้นทางทางการงานที่ดีๆที่มีเข้ามานะครับเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีนะครับการเงินก็จะมีเข้ามาก็เป็นสู่ ทิศทางที่ดีทำให้มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับบางท่านก็สู่กันเป็นเศรษฐีนีระดับเศรษฐีเศรษฐีนีได้เช่นกันนะครับที่มีเข้ามานะครับใครที่ผ่านมาถ้าการเงินติดขัดการเงินไม่คล่องตัวไม่มีเงินใช้จ่ายในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับต่อไปนี้ก็จะเกิดรายได้รายรับให้กับท่านที่ดีเข้ามานะครับก็จะทำให้มีเงินใช้จ่ายหมุนเวียน ในแต่ละวันในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็เกิดขึ้นอย่างเหมาะสมถูกต้องยุติธรรมให้กับท่านนะครับมีเงินใช้มีเงินจ่ายนะครับเลี้ยงดูตัวเองและก็ครอบครัวให้เกิดความอบอุ่นที่ดีนะครับก็ทำให้ชีวิตครอบครัวชีวิตของตัวเองนั้นดำเนินไปด้วยความสุขนะครับ คนที่มีอยู่แล้วนะครับที่มีกินมีใช้มีจ่ายก็จะเพิ่มความมีมากยิ่งขึ้นนะครับที่มี การเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ว่าผู้ที่ เคยลำบากหรือว่าผู้ที่มีอยู่แล้วก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีเงินมากขึ้นนะครับคนที่มีมากอยู่แล้วก็จะมีมากยิ่งยิ่งขึ้นไปก็ยิ่งรวยนะครับ ในเรื่องของราย บางคนที่อาจจะมีในเรื่องของที่จะทิศทาง ของการได้รับมรดกก็จะมีเข้ามาด้วยในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็เป็นทิศทางที่ดีๆนะครับต่อไปนี้ท่านจะก้าวพ้นกับความลำบากต่อไปอาจแล้วนะครับก็จะไปสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ที่มีครอบครัวที่เปี่ยมไปด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับที่มีความสุขกายสบายใจในครอบครัวที่มีความอบอุ่นนะครับมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับธุรกิจการค้าธุรกิจการงานใดๆก็จะได้รับ ตอบ ที่ดีได้รับคำตอบสนับสนุนที่ดีนะครับก็เป็นไปในทิศทางที่ดีก็ที่ทำให้ชาวราศี พิจิกลัคนาพิจิกในช่วงนี้นะครับการงานเติบโตนะครับทุ่มเททุ่มแรงกายแรงใจเอาไว้ก็เกิดความสำเร็จนะครับที่จะสร้างรายได้รายรับให้เข้ามาหลายๆเส้นทางนะครับนำบทเรียนที่เคยผิดหวังนั้นมา พัฒนาปรับปรุงแก้ไขนะครับก็จะทำให้เกิดความถูกต้องยุติธรรมเกิดขึ้นในกับชาวราศี พิจิกลัคนาพิจิกนะครับ ส่วน เรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับของชาวราศี พิจิกลัคนาพิจิกในช่วง วันเวลาดังกล่าวนี้นะครับคนโสดนั้น ที่ อยู่บน ทรัพย์สินเงินทองนะครับก็ไม่ได้ขาด ความว่าไม่ได้ขาดความสุขแต่อย่างใดนะครับไม่ว่าจะไม่มีคู่ก็ตามนะครับก็ทำให้ ท่านอยู่ด้วยความสุขกายสบายใจที่ดีกับการใช้จ่ายเงินที่มีนะครับก็ทำให้ชีวิตความเป็นโสดนั้นก็เป็นไปด้วยความสุขนะครับก็ไม่รู้สึกว้าเหวอะไรแม้จะไม่มีคนรักไม่มีคู่ครองนะครับแต่ท่านก็มีความสุขได้ด้วยดีนะครับบางคนก็ยังมีความเป็นส่วนตัว ที่อาจจะ เหลือใครเข้ามาเป็นคนรักนั้นอาจจะยากสักหน่อยนะครับก็อาจจะมีความเป็น อีโก้หรือความเป็นส่วนตัวสูงที่ยังรักความเป็นโสดอยู่นะครับก็ไม่เปิดโอกาสให้ใครเข้ามาสานความรักความสัมพันธ์ได้ง่ายๆช่วงเวลาวันดังกล่าวนี้ก็ยัง ต้องครองความโสดต่อไปนะครับส่วนบางคนก็มีโอกาสที่จะ ได้พบรักเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับสำหรับบางคนที่ผ่านมาได้จบ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จบสิ้นลงนะครับที่ เคยคบกันแล้วก็มีจบสิ้นกันหรือคนที่เคยมีคู่กันมาแล้วแต่มีการจบสิ้นกันในความรักความสัมพันธ์ลงนะครับที่ผ่านมานะครับก็จะมีการ ได้พบโอกาสที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีเข้ามาด้วยนะครับบางคนที่มีการเดินทางก็อาจจะได้พบปะกับใครสักคนหนึ่งนะครับที่จะเข้ามาสร้างความรักความสัมพันธ์นะครับก็จะเกิดการ เปลี่ยนแปลงที่ดีในความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะครับคนที่เคยผิดหวังล้มเหลวในความรักความสัมพันธ์นะครับก็จะมีเข้ามาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับ และก็ คนที่มีคู่นะครับ ความรักความสัมพันธ์ใน บางคู่หรือส่วนมากนะครับก็จะมีความสุขที่ดีในความรักความสัมพันธ์นะครับมีการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันคลุกคลีอยู่ด้วยกันทำให้ช่วงเวลาดังกล่าวนั้นจะเกิดความอบอุ่นความเข้าใจที่ดี ที่เกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นนะครับหรือที่ผ่านมานั้น ถ้าว่าคู่รักคู่สัมพันธ์คู่ใด ที่มีความทุลักทุเลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับทำให้ขาดความอบอุ่นในความรักความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกว่าอยู่ใกล้กันแต่ว่าเหมือนกับอยู่ห่างไกลกันมากมายนะครับก็ ทำให้ต่างฝ่าย ต่างรู้สึกหนาวเหน็บนะครับก็อาจจะ มีเป็นไปได้สองทางนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้หนึ่งอาจจะมีปัญหาเข้ามานะครับที่จะทำให้บางที ความจบของคู่รักคู่สัมพันธ์อาจจะจบลงได้ด้วยเช่นกันนะครับถ้าว่าท่านไม่พยายามประคับประคองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้เป็นไปนะครับ แต่ถ้าว่าท่านใช้ความพยายามนะครับในการที่จะปรับสมดุลความรักความสัมพันธ์ของท่าน นะครับแต่น่าจะเป็นไปในทิศทางนี้มากกว่านะครับในการที่จะ ท่านเปลี่ยนพยายามนะครับที่จะให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้ไพ่ใบแรกที่เกิดขึ้นมานะครับเป็นตัวตนหลักๆของท่านในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็คือการใช้ทุ่มเทความเพียรพยายามในการที่จะปรับสมดุลให้เกิดขึ้นให้เกิดสิ่งเหมาะสมที่ดีๆขึ้นในความรักความสัมพันธ์นะครับที่จะทำให้ ท่านทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจพอสมควรนะครับในการที่จะฟันฝ่ากับอุปสรรคปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเพื่อที่จะต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาต่างๆนั้นนะครับเพื่อที่จะให้ก้าวผ่านไปถึงความเจ็บปวดหรือความหนาวเหน็บนั้นนะครับให้ก้าวพ้นไปกับความรู้สึกร้าวฉานนั้นที่มีในความรักความสัมพันธ์นะครับก็จะทำให้ ยุติในเรื่องของความยุ่งยากลำบากขึ้นนะลงนะครับแล้วก็จะเกิดสิ่งดีๆนะครับจะมีการคุยปรึกษาหารือกันนะครับเพื่อที่จะกระจัดกับอุปสรรคปัญหาที่ผ่านมานั้นให้มันจบสิ้นลงนะครับแล้วก็จะมีการวางแนวทาง ฐานชีวิตของครอบครัวความรักความสัมพันธ์ให้เป็นไปในทิศทางต่อไปที่ดีนะครับให้เกิดความเหมาะสมขึ้นมานะครับก็จะทำให้ชีวิตครอบครัวนั้นมีความอบอุ่นมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อไปนะครับก็ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่า ท่านจะมีการ เพียรพยายามในการที่จะแก้ไขกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาที่มันแย่ๆนะครับเพราะว่า แม้จะกำพยากรณ์ไปได้ทั้งสองทางก็ตามนะครับแต่น่าจะไปในทิศทางที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นของ ท่านนั้นกลับมาได้รับสิ่งที่ถูกต้องที่เหมาะสมที่ดีที่ควรเกิดขึ้นมากกว่านะครับที่จะสร้างความรักความอบอุ่นความสัมพันธ์ที่ดีนะครับที่จะสร้างความสุขความ รู้สึกดีๆความรักความกลมเกลียวให้กันต่อไปนะครับกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะครับน่าจะเป็นไปในทิศทางนี้มากกว่านะครับมากกว่าที่จะจบสิ้นในความรักความสัมพันธ์นะครับ เพราะว่าต่อไปนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายในเรื่องของการที่จะทำให้เกิดความขุ่นข้องหมองใจในความรักความสัมพันธ์นะครับก็จะมีแต่สิ่งดีๆที่จะคุยกันปรึกษาหารือกันที่จะปรับสมดุลให้สิ่งดีๆเข้ามาแทนที่กับสิ่งที่แย่ๆที่เคยมีเท่านั้นเองมากกว่านะครับก็จะได้จบสิ้นกับสิ่งที่มันแย่ๆลงนะครับสิ่งที่อะไรที่มันแย่ๆที่ทำให้รู้สึกไม่ดีนะครับก็จะมีการจบสิ้นลงนะครับและก็จะมีเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีที่จะสร้างความรักความสัมพันธ์นะครับเส้นทางทางการเงินก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับไปสู่ความมั่งคั่งความเป็นเศรษฐีเศรษฐีนีต่อไปนะครับการงานก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับสิ่งที่เหมาะสมเกิดขึ้นมาให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะครับก็เป็นสิ่งที่คู่ควรที่จะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าอะไรก็ตามที่ผ่านมาของชาวราศีพิจิกไม่ว่าจะเป็นการงานที่แย่การเงินที่แย่ความรักที่แย่นะครับมันจะจบสิ้นลงนะครับจบสิ้นนะครับแล้วก็จะสู่ความเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับไปสู่ความหาการงานที่รุ่งเรืองเติบโตการเงินที่มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับและก็มีความรักครอบครัวที่อบอุ่นต่อไปนะครับและก็นี่ก็คือ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับส่วนผู้ที่จะเข้ามาสร้างความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงนี้นะครับก็มีได้ทั้ง ผู้ที่เป็น ชาวราศีตุลนะครับที่เด่นๆนะครับแล้วก็มีราศี ผู้ที่เป็น ราศี กรกฎนะครับที่เด่นๆที่เข้ามานะครับส่วนที่เป็นธาตุก็เป็นได้ทั้งธาตุดินนะครับธาตุดินธาตุ น้ำนะครับแล้วก็ มีธาตุลมและก็ ส่วนธาตุไฟนั้นก็จะไม่ค่อยมีเด่นสักเท่าไหร่นะครับแต่ที่จะเป็น ก็ ธาตุดิน ธาตุน้ำแล้วก็ธาตุลมนะครับที่เด่นๆที่เข้ามานะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นธาตุอะไรก็ตามราศีใดก็ตามนะครับในการที่จะเข้ามาสร้างความรักความสัมพันธ์ในการเริ่มต้นแรกๆนั้นนะครับเราก็จะไม่ได้คำนึงถึงนะครับส่วนมากก็จะคำนึงถึงเรื่องของการถูกชะตาต้องใจกันมากกว่านะครับความรู้สึกดีๆที่มีให้กันในการเริ่มต้นนั้นที่จะนำไปสู่ของความรักที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับเราจะไม่ได้มานั่งคัดสรรในเรื่องว่าใครเกิดราศีใดธาตุใดอยู่นะครับก็ขอให้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ